การครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในหุบเขาลึกที่ถูกโอบล้อมด้วยภูเขาสูงใหญ่ มีหมู่บ้านเล็กๆ ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ผืนหมอกหนาทึบ ผู้คนในหมู่บ้านนั้นใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่พวกเขาต่างเล่าขานเรื่องราวเก่าแก่ เรื่องราวของมังกรแห่งสายหมอก สิ่งมีชีวิตโบราณที่ไม่มีใครเคยเห็นอย่างชัดเจน แต่เชื่อกันว่าทุกครั้งที่หมอกหนาและเคลื่อนไหวผิดปกติ แปลว่ามังกรกำลังหายใจอยู่
ในหมู่บ้านนั้นมีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อว่ามีรา เธอไม่เหมือนใคร เพราะในสายตาของเธอ เรื่องเล่าของผู้เฒ่าไม่ใช่แค่ตำนาน หากแต่เป็นปริศนาที่เธออยากไขความจริง
มีราแอบขึ้นไปที่เนินเขาในตอนเช้า มองดูหมอกหนาที่ลอยคลุมหุบเขา เธอฝันอยากเห็นด้วยตาตนเองว่ามีมังกรจริงหรือไม่ หลายครั้งที่เธอถามคำถามกับผู้ใหญ่ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการส่ายหัว และคำว่า อย่าไปยุ่ง ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งดึงดูดใจ
ผู้เฒ่าคนหนึ่งเล่าเรื่องคำสาปแห่งหมอก ว่ามังกรถูกจองจำด้วยเวทโบราณ หากถูกปลดปล่อยผิดทาง อาจนำภัยพิบัติมา เจ้าหนูเอ๋ย เจ้าคิดว่าหมอกนั้นสวยงาม แต่แท้จริงมันคือพันธนาการ มังกรน่ะ ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่เทพ หากแต่เป็นเงาแห่งหายนะ
มีราเกิดความลังเล แต่ใจลึกๆ ไม่อาจหยุดความอยากรู้อยากเห็น คืนหนึ่ง เธอตัดสินใจเตรียมเสบียง และเดินเข้าสู่หมอก
เสียงป่า เสียงหมอกกระซิบ เงาของสิ่งมีชีวิตที่แฝงตัวอยู่ มีรารู้สึกเหมือนถูกใครเฝ้ามอง จนเธอเห็นแสงสีฟ้าลอดผ่านหมอกออกมา หัวใจของเธอเต้นแรง นี่ไม่ใช่เพียงแสงตะวัน แต่คือสิ่งที่เธอตามหามาตลอดชีวิต
เงาร่างมหึมาในหมอกค่อยๆปรากฏ เกล็ดสีเงินฟ้าเรืองแสง ดวงตาคมโตเต็มไปด้วยความเศร้า มังกรเอ่ยเสียงก้องกังวาน แต่แฝงความอ่อนล้า มนุษย์น้อย เจ้ามาที่นี่ทำไม เจ้ารู้หรือไม่ว่า ที่นี่คือคุกของข้า มีราไม่กลัว แต่กลับถามด้วยความอ่อนโยน
มังกรเล่าเรื่องว่า เมื่อพันปีก่อน มนุษย์หวาดกลัวพลังของมัน จึงใช้เวทสาปกักขังมันไว้ในหมอก หากผืนป่าถูกทำลายคำสาปจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นอสูรแห่งความพิโรธ ข้าไม่ปรารถนาจะทำลาย แต่หากมนุษย์ละโมบ ข้าจะไม่อาจควบคุมตนเองได้อีกต่อไป
มีลากลับไปเล่าเรื่องนี้แก่ชาวบ้าน แต่ไม่มีใครเชื่อ บางคนกล่าวหาว่าเธอหลงเชื่อคำลวงของปีศาจ ความกลัวเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้าน
มีราเลือกเดินกลับเข้าไปหามังกรอีกครั้ง เธอกล่าวคำสัญญาว่าจะเป็นเสียงแทนของมังกร และจะปกป้องป่าด้วยชีวิต มังกรค่อยๆโน้มศีรษะลง ยอมรับความกล้าหาญนั้น เจ้าจะเป็นดวงตาและเสียงของข้า เมื่อเจ้าอยู่ มนุษย์และมังกรจักอยู่ร่วมกันได้